คราวนี้มาดูการใช้ method นะครับเพื่อช่วยในการเขียน โปรแกรมที่แปลง จำนวนนะเป็นข้อความ นะครับจำนวนข้อความคืออะไรนะก็ขอยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นสมมติผมมีตัวเลขหนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าอ่านจริงๆมันคือ หนึ่งล้านนะครับ สองแสน หนึ่งพัน ยี่สิบ เอ็ด นะเราอยากจะแปลงอะครับ นะแปลงหนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่งนะครับเป็นหนึ่งล้าน นะกลายเป็นคำพูดนี้นะครับนะหนึ่ง ล้านนะสอง แสน หนึ่ง พัน ยี่สิบ เอ็ด นะครับอันนี้เพื่อจะอย่างน้อยก็ อาจจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการพิมพ์ เช็คอย่างนี้นะครับหลังจากรับตัวเลขมาแล้วเนี่ยรับจำนวนมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นสตริงข้อความที่แทนจำนวนนั้นๆนะครับทีนี้เราจะแปลงอย่างไรเราจะมีขั้นตอนทำงานยังไงเนี่ยนะครับ ผมขอเสนอแนวคิดอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือเราจะค่อยๆดูทีละตัวนะครับจากทาง ขวาขวามือ นะครับค่อยดูทีละตัวนะฮะจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ เห็นนะครับดูตัวแรกนะครับดูตัวแรกปั๊บในเราโเออตัวแรกมันต้องค่อยดูทีละตัวซึ่งก็จะตั้งตั้งแต่เริ่มหลักหน่วยนะครับนะแล้วก็สิบ นะแล้วก็ร้อยนะครับแล้วก็พันนะครับหมื่นนะแสนนะล้านเพราะฉะนั้นแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยจะมี ข้อความประจำ ตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเนี่ยนะครับพอเราเห็นตัวแรกปั๊บเนี่ยเราก็บอกว่าเออหน่วย นะเราเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับหน่วย นะพอเจอคำว่าเลขหนึ่งนะครับงวดแรกเจอเลขหนึ่งนะก็หนึ่งหน่วย นะครับก็เติมแล้วนี่เจอเลขหนึ่ง นะครับต่อมาก็สิบใช่ไหมครับสิบ นะแล้วเจอสองนะครับก็สองสิบ นะทำธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนะต่อไปเจอสามอันที่สามนะครับเพิ่มเป็นเป็นพันใช่ไหมครับแต่ไม่เลขศูนย์ไม่ใช่ไม่เติมอะไรทั้งสิ้นนะครับเจอหนึ่งเออโทษทีฮะ เจอศูนย์นะครับแต่เป็น ตำแหน่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ขอเติมแล้วเพราะเป็นเลขศูนย์นะต่อไปเจอพันนะครับเราก็เขียนพันนะเราต่อไว้ก่อนพันหนึ่งนะแล้วก็หนึ่งพันนะครับเพราะเป็นเลขหนึ่ง นะทำนองเดียวกันครับหมื่นนะตำแหน่งหมื่นเราไม่สนใจนะเพราะมันเป็นเลขศูนย์ นะเราก็ไปดูตำแหน่งแสนนะครับซึ่งก็เป็นสองแสนแล้วก็สองแสน นะแล้วก็อันสุดท้ายครับแล้วก็คือหนึ่ง ล้าน นะพอได้พอได้อย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับแล้วเราค่อยมาเขียนโปรแกรมประมวลผล สตริงภายในนะครับว่าถ้าเราเจอหนึ่งหน่วยเมื่อไหร่เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเอ็ด นะครับเราเจอสองสิบเราเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะหรือเราเจอหนึ่งสิบเราก็เปลี่ยนเป็นสิบเฉยๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้อ่านรู้เรื่องนะครับกลายเป็นหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นยี่สิบแล้วก็เอ็ด ก็มาเริ่มเขียนครับ ก็ขอเขียนเป็น method เลยนะครับนะอันนี้เราก็ทดสอบไปเลยครับ นะสมมติว่าผมจะเรียก method ชื่อ int นะ to text นะครับแล้วก็รับหนึ่งอันนี้ที่ว่านะครับ อลองดูด้วยข้อข้อมูลชุดนี้นะครับเตรียมไว้ก่อนเลย นะหลังจากนั้นก็เริ่มเขียน method ที่ว่านี่แหละนะครับ method นี้แน่นอนนะครับมันก็ต้องคืนเป็น string นะฮะแล้วรับเป็น int นะให้ใส่คำว่า i เลยด้วย นะครับ อ่า การทำงาน method นี้นะครับ ก็ จะมีการทำอะไรบ้าง นะ เราก็มีเตรียมไว้ก่อนนะครับเตรียมผลลัพธ์ไว้ก่อนนะเตรียมตัว t นะเป็นผลลัพธ์นะครับเพราะเดี๋ยวในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะ return t กลับไป นะแล้ว t เนี่ยเราจะค่อยๆเติมอย่างที่เมื่อกี้บอกเติมหน่วยหนึ่งหน่วย นะยี่สิบหนึ่งหน่วยนะครับเลี่ยไล่ไปเรื่อยๆ อ่ะก็ขอเริ่มด้วยการมี ตัวแปรชื่อว่า post เนี่ยนะครับซึ่งก็คือตำแหน่งนะเราให้เริ่มที่ศูนย์ นะครับแล้วเราจะมีวงวนนะ นะครับเปรียบเทียบตัว i เนี่ยนะครับที่เรารับเข้ามาเนี่ยนะว่าตราบเท่าที่มันยังมากกว่าศูนย์เนี่ยนะเราก็จะ ประมวลผลไปเรื่อยๆนะครับคือในแต่ละรอบเนี่ยนะเราจะ ลดค่า i ไปทีละตัดไปทีละหลักทีละหลัก เห็นไหมอย่างนี้นะครับ i เท่ากับ i หารสิบเนี่ยนะครับนะก็จะได้หลักหน่วยของ i เนี่ยหายไป นะอีกรอบหนึ่งหลักหน่วยของ i ก็หายไปอีกหลักหนึ่งเพราะฉะนั้นคือหลักทางขวานั่นเองจะค่อยหายไปทีละหน่วยทีละหน่วยนะครับโดยที่เราจะดึงหลักทางขวาเนี่ยมาใช้นะครับให้ชื่อว่า digit นะการดึงหลักทางขวานี่ก็คือ i mod ด้วยสิบ ใช่ไหมครับเอา i หารด้วยสิบแล้วเอาแต่เศษเนี่ยมันก็จะได้หลักหน่วยของค่า i นะส่วนในแต่ละรอบหลังจากที่เราประมวลตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะตัดหลักหน่วยนั้นทิ้งนะแล้วก็วนกลับขึ้นไปนะครับแต่ทุกๆรอบที่วนกลับขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปอีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งแต่ละรอบเนี่ยก็จะเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับโดยที่นะถ้า นะ เจ้าหลักที่เราหยิบออกมาเนี่ยนะครับนะมันไม่เท่ากับศูนย์ นะครับมันไม่เท่ากับศูนย์ซึ่งมันก็ต้องมากมากกว่าศูนย์นะครับเขียนงี้แล้วกันมันมากกว่าศูนย์เนี่ยนะเราก็จะเอา t เนี่ยนะครับไปต่อกับ นะไปต่อกับเจ้าเพราะเราที่มีสองเขาเรียกว่าสอง method นะที่เราเดี๋ยวเราจะเขียนนะครับก็คือ method จากตัวเลขเป็นตัวอักษร นะครับ นะ method นี้นะครับ method นี้หมายความว่าถ้า digit ตรงนี้ผมเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็จะคืนกลับมาเป็นหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งนะถ้าตรงนี้เป็นเลขสองก็จะคืนสองงสองกลับมานะครับ แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีอีก method หนึ่งครับ ชื่อ ตำแหน่งไปเป็น text นะครับ post post to text นะครับ ก็คือ ถ้าตอนแรกเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เราก็จะคืนหน่วย นะพอเป็นหนึ่งก็คืนสิบ เป็นสองก็คืนร้อยเป็นสามคืนพันเห็นไหมแต่ละรอบเราเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ เป็นสี่คืนหมื่น นะแต่เราจะไปใช้หรือไม่ใช้ก็ขึ้นกับว่าค่าเป็นมากกว่าศูนย์เปล่า นะครับ ถ้าตัวเลขที่เรากำลังพิจารณาอยู่ตอนนี้นี่เกินศูนย์นะครับ เราก็จะเอามาใช้ นะแล้วเราจะไปต่อด้านหน้านะครับของผลลัพธ์ เห็นไหมฮะเราก็เอาตัวใหม่นะครับ มาต่อด้านหน้านะคือต่อด้านซ้ายของผลลัพธ์ของอันเก่า นะเพราะฉะนั้น t ก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถูก เอาตัว ข้อความมาต่อทางซ้าย ต่อทางซ้าย ต่อทางซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นแนวคิดของการทำงานเนี่ยก็มีโครงคร่าวๆแค่นี้ นะครับ ก็คือ เนี่ย i นะครับจะถูกลดลงทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับ ถ้ายังมากกว่าศูนย์ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแสดงว่ายังมีตัวให้ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มีตัวควบคุมอันหนึ่งคือ pos เป็นบอกตำแหน่งนะ pos ก็จะขยับไปทีละตำแหน่งตำแหน่งนะครับ รอบแรกเราก็หยิบหลักหน่วยออกมานะรอบต่อไปความจริงก็คือหยิบหลักสิบหลักร้อย นะครับ แต่การทำงานของเราเนี่ยเนื่องจากเราจะตัดไปทีละหลักนี่ครับนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งก็คือเราจะหยิบหลักหน่วยของปัจจุบัน นะซึ่งอาจจะเป็นหลักพันของตัวตัวตัว ดั้งเดิมก็ได้นะครับ ปัญหาของเราตอนนี้ครับคือก็ด้วย method แรกนี้ก่อนนะ method นี้ก็คือ เปลี่ยนจากตัวเลขมาเป็นข้อความนะครับ ซึ่งก็น่าจะตรงไปตรงมานะครับ เราก็ใช้ public static นะเขาก็จะเป็น method ที่คืน string เหมือนกันนะครับ ชื่อ digit to text นะครับ รับ digit เข้ามานะฮะแล้วก็ เริ่มเลยนะครับ ก็แล้วแต่ครับว่าจะเขียนแบบไหนนะเราอาจจะใช้ลุยเอานะครับ d เท่ากับ ศูนย์นะครับ ก็ return เลย นะ return อะไรเอ่ย return ศูนย์นะครับ นะต่อไปนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะตรงตอน ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ต้อง else นะ เพราะยังไงก็ตาม ถ้าถ้ามัน ตรงอะนะ มันตรงเนี่ยนะครับ มันก็ไปแล้วนะครับ คืนการทำงานไปแล้วนะ มันไม่ มันไม่ มันไม่ใช่ทำตรงนี้เสร็จมันจะไหลลงมาทำข้างล่างต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ else ความจริงไม่ต้องเขียนก็ได้ นะ ก็ if ลุยไปเรื่อยๆเลยครับนะถ้าเป็นหนึ่งนะก็ return นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอก๊อปไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นสองนะ เป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า นะครับ แล้วเราก็แก้ สองสามสี่ห้าหก นะเจ็ด แปด เก้านะครับ ตรงนี้เขียนเตรียมไว้ก่อนก็แล้วกันครับ แบบนี้นะ แล้วก็ก๊อปมานะครับ ก๊อปก๊อปก๊อปนะครับ copy ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะเดี๋ยวจะได้จะได้เขียนได้ง่ายๆหน่อยนะครับเอาละแล้วก็ค่อยๆเขียนเลยนะครับหนึ่ง นะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า นะครับแน่นอนเขาก็จะมีกรณีที่เป็นแปลกๆนะก็คือกรณีที่เรา มันไม่ใช่อ่ะเกิดสมมตินะสมมตินะครับจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามเนี่ยนะครับมีคนส่ง D เป็นเลขติดลบมาเนี่ยครับหรือเลขยี่สิบมาเนี่ยซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอ่ะถ้ามันถ้าเขาส่งมาอย่างนั้นจริงๆนะครับเราจะขอคืนอะไรที่มันแปลกๆกลับไปก็แล้วกันครับนะเราก็คืนอาจจะเป็น question mark สามตัวอะไรเงี้ยนะครับนะเพื่อส่งกลับไป นะครับ โอเคนะครับ อ่านั่นก็คือกรณีส่งตัวเลขมานะครับเราเปลี่ยนกันเป็นตัวอักษรให้นะฮะอีกกรณีหนึ่ง ที่เราต้องการนะครับก็คือ เขาส่งตำแหน่งมานะครับ post to text นะถ้าสมมติว่าเขาส่ง ศูนย์มาเราก็จะคืนหน่วยใช่ไหมส่งหนึ่งมาเราคืนสิบเอ้ยคืนคืนสิบนะครับนะไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ทำนองเดียวกันครับถ้า p เท่ากับศูนย์ก็ return นะ หน่วย นะเพราะฉะนั้นเราก็ copy ไปเลยนะครับ แล้วขอลบอันนี้ทิ้งหน่อยนึง นะเพราะเดี๋ยวจะได้เป็นโครงที่สวยงามในการก๊อปนะครับอ่าสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับจบละ นะก็เริ่มหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก สิบ นะครับร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน แล้วก็ทำนองเดียวกันครับถ้าเขา ทำอะไรกลับมาซึ่ง ส่งตัวเลขหลักอะไรกลับมานะครับซึ่งมันเกินล้านนะครับเราก็อาจจะส่งอะไรบางอย่างที่คืนกลับไปอย่างเช่นดอกจันสามสามตัวก็แล้วกันสมมติในที่นี้นะครับเรากำหนด เรากำหนดของเราไว้นะครับเพราะมันก็มีแค่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเท่านั้นเองนะภาษาไทยเราไม่มีอะไรที่มากกว่านี้นะครับนะเอ่อเอาแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับเราคงไม่คิดถึงเรื่องสงอสงไขยอะไรพวกนี้นะครับอ่ะ ก็เอาแค่นี้พอนะครับเราก็จะจัดการแค่นี้พอนะครับถ้าส่งอะไรตัวเลขที่มันเกินมานะครับเราก็จะขอไม่ไม่มี นะครับก็คืนเป็นดอกจันสามตัวกลับไปนะครับ เอาละครับโปรแกรมเราก็น่าจะ พอทำงานน่าจะพอทำงานได้แล้วนะครับนะเอ่อก็ลองสั่งงานดูครับ โดยใช้อันนี้เป็นเป็นกรณีตัวอย่าง นะครับ อ่ะยังแปลอะไรผิดอยู่นะครับอ่าโอเคฮะนี่ยังไม่ได้ใส่ชื่อ method เลยนะครับนะก็เอออันนี้แปลกนะครับรอดมาได้ยังไงนะครับอ่าขอใส่ว่า into text นะครับแล้วนี่ก็คือ into text นั่นเองนะก็จะได้มาเรียกที่นี่ โอเคนะผลลัพธ์นะครับเห็นไหมหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพัน สองสิบหนึ่งหน่วย นะครับอันนี้ก็ตรงตามนะครับตรงแต่นี่เราต้องมีปัญหาว่าต้องประมวลผลทีหลังนะครับตรงนี้นะเปลี่ยนซะต้องมาเปลี่ยน นะครับ อ่าก็จะค่อยๆทำงานให้ดูนะครับ จะได้เห็นขั้นตอนการทำงาน ทีละคำสั่งทีละคำสั่งไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับขอเปลี่ยนสีเล็กน้อยก่อน สีเหลือง โอเคนะครับอ่าโยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้เห็น อ้าวล่ะตอนนี้ก็เริ่มนะครับอันนี้เนี่ยปกติเรากดปุ่มนี้ใช่ไหมครับก็คือ step over นะครับอันนี้คือกดปั๊บเนี่ยเขาจะทำคำสั่งเนี่ยเสร็จไปเลย นะแต่ถ้าตอนที่เราต้องการทะลุให้มันลงไปที่ method นี้ข้างในนะครับเราก็กด step into นะกดนะครับปุ๊บก็ลงมาข้างล่างละนะครับอ่าตอนนี้เราก็ทำต่อนะครับ string เท่ากับ now นะครับ post เท่ากับศูนย์นะครับ i เท่ากับ i ก็ยังมากกว่าศูนย์นะครับเพราะ i ตอนนี้เป็นล้านกว่าๆนะเราดึงเห็นไหมตรงนี้นะครับเราจะดึงเลขนี้มานะครับหลักหน่วยมาดึงปึ๊บนะฮะ digit ก็เป็นหนึ่งเห็นไหมฮะ digit เป็นหนึ่ง นะครับแล้วก็เปรียบเทียบแล้วงวดนี้นะตรงนี้ต้อง step into นะครับนะเขาจะลงไปตรงนี้ก่อนมั้งนะฮะเพราะฉะนั้น digit นะครับ digit เป็นหนึ่งนะก็จะลงไปปึ๊บอ่าลงไปละนะครับ digit ตรงนี้เป็นหนึ่งนะเห็นไหม d เป็นหนึ่ง นะครับ d เป็นหนึ่ง ก็ให้สังเกตนะครับว่า d d อันนี้ก็จะเข้ามาเข้ามาที่ method ใหม่แล้วนะครับชื่อนะก็เป็น method digit to text เนี่ยตอนนี้เรามีแค่ตัวแปรเดียว นะคือ d นะครับในที่นี้ก็เลยเห็นแค่ตัวแปรเดียวนะคือ d นะครับทำต่อนะครับก็ใช่ศูนย์ไหมล่ะไม่ใช่ใช่หนึ่งไหมใช่นะครับก็จะคืนกลับไปปึ๊บคืนกลับไปแล้วข้างบนนะคืนไปปั๊บก็จำนวนตัวแปรที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้ก็จะไม่เกี่ยวอะไรกับ digit to text แล้วนะครับเพราะพวก method นี้ถูกคืนการทำงานมาแล้วนะครับก็จะตัวแปรทั้งหลายก็จะหายไปผลลัพธ์ก็กลับมาสู่ method ก่อนหน้านี้ นะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ได้ผลละนะฮะเป็นคำว่าหนึ่ง นะต่อไปเขาก็จะเรียกอันนี้ต่อนะครับเราก็กด step into ต่อ ปึ๊บก็ลงมา post to text ตอนนี้ post เนี่ยนะครับคือ p เนี่ยเป็นศูนย์ นะซึ่งก็คือจะคืนหน่วยกลับไปนะครับ ปึ๊บคืนกลับไปละนะตอนนี้เนื่องจาก t เป็น null อยู่ใช่ไหมครับเนี่ย t นี่ t เป็นโทษทีไม่ใช่ null t เป็น string ที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะต่อคำว่าหนึ่งหน่วยนะต่อเข้าไปนะครับ t ก็จะเป็นคำว่าหนึ่งหน่วยครับปึ๊บเห็นไหม t เป็นคำว่าหนึ่งหน่วย พอลงมารอบนี้ปั๊บ i เท่ากับ i หารสิบนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าเลขหนึ่งตรงนี้จะหายไปเพราะก็หารสิบแล้วปัดเศษทิ้ง เห็นไหมครับเลขหนึ่งหายไปนะครับ pos ก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะตรงนี้เป็นศูนย์อยู่นะครับ pos เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปึ๊บนะฮะกลับขึ้นไปข้างบน นะครับ i ยังมากกว่าศูนย์ลงมานะครับดึง digit ออกมานะฮะซึ่งตรงนี้เป็นเลข สองนะครับเห็นไหม digit เป็นเลขสอง นะกลับขึ้นไปเอาไปเปลี่ยนไปแปลงอีกแล้วนะก็ step into เข้าไปดูนะครับแต่ตอนนี้ เป็นเลขสองนะครับเพราะฉะนั้นก็ลงไปหนึ่งก็ไม่ใช่นะครับอ่าสองใช่กดอีกทีก็จะคืนกลับไปตรงนี้เป็นเลขสองนะได้ละ ไปตรงนี้ต่อนะครับตรงนี้ต่อ pos อันนี้ pos เป็นหนึ่งนะ pos เป็นหนึ่ง ก็จะได้เป็นเลขสิบก็คืนสิบกลับไปเห็นไหมคืนสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสอง สิบมาต่อกับคำว่าหนึ่งหน่วย นะแล้วต่อทางด้านซ้ายเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าต่อตรงนี้จะกลายเป็นสอง สิบ หนึ่งหน่วย นะกดปึ๊บเห็นไหมสอง สิบ หนึ่งหน่วย นะ i ก็ลดลงสิบ นะ i ลดลงสิบ นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาข้างบนนะแต่กลับไปงวดนี้เนี่ยดึง digit ออกมา digit จะเป็นศูนย์นะ digit ตรงนี้เป็นศูนย์เห็นไหมที่เป็นศูนย์ตรงนี้ก็ไม่ทำนะครับไม่ทำอะไรทั้งสิ้น นะครับ t ก็เหมือนเดิม นะครับ i ลดลง i ลดลงอีกหลักหนึ่งนะครับ pos เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะกลายเป็นหลักหมื่นแล้วงวดนี้ นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบน i ยังมากกว่านะครับดึงหลักออกมานะครับได้หลักหนึ่งออกมาอยู่ที่นี่ นะครับเรียกต่อตรงนี้นะครับถ้าเรียกถ้าตรงนี้ผมกด step over นะครับมันจะได้ผลทันทีเลยนะครับตรงนี้ก็จะได้ เอ่อเลข ออกมาเลยนะครับปึ๊บนะฮะกลายเป็นหนึ่งพันนะครับโทษทีฮะหลักศูนย์นี่หลักสามนี่คือพันใช่ไหมครับสามนี่พันก็จะได้หนึ่งพันต่อมาเลยนะตรงนี้ผมกด step over มาเลยทำทันทีหนึ่งบรรทัดปึ๊บแล้วลงมาเลยนะครับแล้วกลับขึ้นใหม่ๆนะครับ i ลดลงอีกหนึ่งตัวนะครับ pos ก็เพิ่มอีกหนึ่งตอนนี้เป็นหลักหมื่นแล้วนะครับหลักหมื่นนะแล้วกลับขึ้นไปนะครับ ดึงดึงหลักตรงนี้ออกมานะหลักศูนย์ตรงนี้ออกมาตรงนี้นะครับก็ได้เลขศูนย์ได้เลขศูนย์ไม่มีประโยชน์นะก็จะไม่ทำคำสั่งตรงนี้ นะข้ามมานะครับ i ก็ลดลงอีกตัวหนึ่งนะ position เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตำแหน่งนะเป็นห้าละ นะงวดนี้เป็นแสนแล้วนะครับขึ้นเป็นหลักแสนแล้วขึ้นไปข้างบน ลงมานะครับ i ตัดอีกตัวหนึ่งก็ตัดเลขสองออกมานะครับไปเปลี่ยนซะก็จะได้เป็นสองแสนนะครับมาต่อเข้าไป นะครับ เรียบร้อยนะแล้วก็ทำไปเรื่อยให้อีกรอบเดียวนะครับก็ได้หนึ่งแล้วก็กดอีกทีก็ได้หนึ่งล้าน หารอีกทีตอนนี้กลายเป็นศูนย์ละนะครับ position ขึ้นไปเป็นเจ็ดแต่ขึ้นไปข้างบนปั๊บ i มันไม่มากกว่าศูนย์แล้วก็หลุดออกมา return t กลับขึ้นไปแสดงออกจอภาพ แล้วก็จบการทำงาน ตรงนี้เราเห็นได้ว่าโอเคฮะผลยังผิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลงครับนะสิ่งที่เราต้องแปลงเนี่ยคือเปลี่ยนคำว่า สองสิบให้เป็นยี่สิบนะเปลี่ยนคำว่าหนึ่งหน่วยให้เป็นเอ็ด นะครับแล้วยังมีตัวที่ต้องเปลี่ยนนะคือเปลี่ยนคำว่าหนึ่งสิบนะครับให้เป็นสิบ นะครับตัวอย่างเช่นนะฮะสมมติผมผมตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย นะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆแค่นี้ก่อนก็ได้ เอาน้อยๆหน่อยนะครับ หนึ่งพันสิบเอ็ด นะ หนึ่งพันสิบเอ็ด นะครับนะถ้าเรารัน เขาจะได้ หนึ่งพันหนึ่งสิบ หนึ่งหน่วยเห็นไหม หนึ่งพันหนึ่งสิบ หนึ่งหน่วยแล้วก็เปลี่ยนหนึ่งสิบให้เป็นสิบ หนึ่งหน่วยให้เป็นเอ็ด นะครับอ่าก็เพราะฉะนั้นวิธีเปลี่ยนนะวิธีเปลี่ยนเพลินใน Java มันมีอยู่นะครับเขาใช้ method บริการอันหนึ่งนะครับที่เพลินไม่เคยพูดมาก่อนนะครับคือบริการ replace นะเราสามารถ replace อะไรใน string t นะครับก็คือ replace หนึ่งหน่วย นะให้กลายเป็น เอ็ด นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไป นะอีกสักสองตัว replace หนึ่งสิบ นะด้วยคำว่าสิบเฉยๆนะครับจะได้เหมือนกันอ่านทั่วๆไปนะครับอันสุดท้ายคือ replace สองสิบ นะด้วย ยี่สิบ โอเค เห็นนะครับนะ replace ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะเอา t ข้างในนะครับเอ่อเราไปสร้าง string ใหม่นะเป็น string ใหม่ที่ได้จากได้ผลมาจากการแทนหนึ่งหน่วยเป็นเอ็ดนะครับแล้วผลิต string ใหม่นี่กลับคืนมาแต่นี่พอกลับคืนมานี่เราไปเก็บไว้ใน t อย่างเก่าครับคือมันจะทับ t ตัวเดิมนะอันนี้เราลองสั่งทำงานใหม่นะครับ อันนี้ก็จะได้ หนึ่งพันสิบเอ็ด นะฮะ หนึ่งพันสิบเอ็ด เห็นไหมครับนะแล้วถ้าเรากลับไปใช้ตัวอันเดิมนะครับ อย่างนี้ ตัวเดิมนี่คืออันนี้ป่ะครับอ่านะอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเลขสองก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นอ๋อของเก่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับของเก่าเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะก็ลองดูใหม่ครับ run นะงวดนี้ก็จะได้หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันยี่สิบเอ็ด แต่โปรแกรมนี้ก็ยังมีข้อผิดอยู่นะครับ แสดงให้ดูนะครับ สมมติว่าเราลองลุยพิมพ์ดูเลยก็แล้วกัน นะ for i ตั้งแต่ศูนย์นะครับจนถึงสัก สามสิบห้าแล้วกันสามสิบสี่นะผมจะพิมพ์มันจะน้อยกว่าสามสิบห้านะครับพอสามสิบสี่พอเป็นสามสิบห้าแล้วก็เลิกลองดูครับ เอาละ ดูนะ เอ็ดเออดูเนี่ย ศูนย์ศูนย์นี่ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย หนึ่งเป็นเอ็ดนะสองเป็นสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยอุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย แสดงว่าเลขห้ามีปัญหานะครับหกหน่วยเจ็ดหน่วยแปดหน่วยเลยเนี่ยเราไม่ต้องการนี่ครับสิบเออถูกต้องนะสิบเอ็ดสิบสองหน่วยอ่ะผิดอีกสิบสามหน่วยอ่ะอ๋อเลขห้านี่ผิดแน่นอนนะครับเจ็ดหน่วยแปดหน่วยยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ้าวอย่างนี้อีกละนะครับโอเคก่อนอื่นเราไปดูที่ห้าก่อนครับ น่าจะมีอะไรผิดอ๋อโอเคนะครับตรงนี้ต้องเติมห้านะ เอาละ เอ่อแต่ก็จะมีเรื่องอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับ อะไรเนี่ย นะสองหน่วยสามหน่วยเริ่มมีเอ็ดอีก นะครับหนึ่งเป็นเอ็ด เพราะว่าเริ่มถ้าเรามีเลขหนึ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับผลที่คืนกลับมาจะเป็นหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับถ้าเป็นหนึ่งหน่วยเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนเป็นเอ็ด นะแต่เราไม่ต้องการนี่ครับ นะเราต้องการให้มันเอ่อ เป็นเลขหนึ่งเลขเดียว แต่ตอนนี้เราต้องห่วงเรื่องเอ็ดด้วยในกรณีที่ถ้ามีตัวเลขมากกว่าสิบใช่ไหมครับยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเอ็ด สามพันเอ็ดอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเขียนเป็นกรณีพิเศษละ นะสำหรับ สำหรับ i ที่น้อยกว่าสิบ นะครับอันนี้เป็นกรณีพิเศษไปเลยก็แล้วกัน นะว่า ถ้า i ไม่น้อยกว่าสิบเนี่ยก็ให้ไปเปลี่ยนเป็นเลขโดดธรรมดา นะครับเอาลองใหม่นะครับ นะตอนนี้ก็ ดูอยู่ข้างบนก็น่าจะสวยขึ้นนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะสิบสามอันนี้มันจะมีเลขหน่วยนี่น่ารำคาญกลับมานะครับหน่วยหน่วยหน่วยเนี่ยนะครับซึ่งไม่ควรจะมีนะอ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหน่วยยี่สิบสามหน่วยยี่สิบสี่หน่วยยี่สิบห้าหน่วย นะโอเคตรงนี้ก็จะแก้ได้อีกเหมือนกัน นะตรงนี้นะครับ คือตรงนี้หลังจากที่เราตรวจแล้วเนี่ยครับถ้ามีคำว่าหนึ่งหน่วยเราจะเปลี่ยนเป็นเอ็ด เห็นไหมครับแต่ถ้าทำจนเสร็จแทนจนเรียบร้อยเลยครับยังเหลือคำว่าหน่วยอยู่นะครับอย่างเช่นเหลือสองหน่วยสามหน่วยเนี่ยครับก็ให้ลบคำว่าหน่วยทิ้งไปเลยครับ นะแล้วก็แทนเป็นครั้งสุดท้าย นะครับ แทน คำว่า หน่วย นะด้วย ว่างๆ ไม่มีอะไรเลย นะครับหลังจากที่เราทดสอบคำว่าหนึ่งหน่วยเป็นเอ็ดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสลับไม่ได้นะ เราจะเอานี่ขึ้นไปข้างบนนี่คงไม่ได้นะครับมันงั้นจะลบหน่วยทิ้งไปนะแต่อย่างนี้หมายความว่าเราได้ลองแทนหนึ่งหน่วยละให้เป็นเอ็ดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้จะไม่เกิดขึ้นละที่เหลือก็คือคำว่าสองหน่วยสามหน่วยจนถึงเก้าหน่วยเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งถึงเก้าแทน นะครับ เอาละครับก็ลองรันใหม่ครับ อ่านะครับวันนี้ก็ได้อะไรที่ดีขึ้นนะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมครับเอ่อเขียนโปรแกรมก็ต้องรอบคอบนะครับหาชุดข้อมูลทดสอบดูในหลายๆกรณีดูนะครับในกรณีนี้เราเป็นตัวอย่างของการแสดงของการเขียนเป็น method นะซึ่งการเขียน method ทำให้เราได้โปรแกรมหลักที่เราใช้งานตัว method เนี่ยนะครับทำให้เขียนได้สั้นนะอ่านแล้วเข้าใจง่ายขึ้นถึงแนวทางการเขียนโปรแกรมการทำงานของโปรแกรม นะครับก็ลองจินตนาการดูนะครับถ้าเราย้ายอ่อย if if ทั้งหลายเนี่ยมาไว้ตรงใน while loop เนี่ยนะครับก็คงให้ while loop เนี่ยยาวมากๆเลยนะก็เป็นเรื่องที่ ไม่ดีนะครับแล้ว ผลดีของการย้าย เจ้า if ทั้งหลายไปออกไปเป็น method digit to text นะครับกับ post to text เนี่ยนะครับก็ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นด้วยอย่างเช่นเราก็สามารถใช้ method นี้ในงานอื่นๆได้ ในอนาคต